สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยนะครับ ฮานอย พิเศษนะฮานอยพิเศษของวันที่ห้านะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮานอยก็คือเวียดนามนะครับ เลขจากประเทศเวียดนามนะช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่ง ต้องมีนะครับอืมครับ อืม ครับอ้าวมาชมไปเลยเนาะ ศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งนะคู่กับสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับศูนย์สาม หนึ่งสามนะครับ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ครับศูนย์ห้าหนึ่งห้า ศูนย์หก หนึ่งหนึ่งหกนะครับ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับตามนี้นะครับ เน้นที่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  เอา มาดูอีกตัวหนึ่ง เป็นสามเป็นสี่เป็นห้านะครับเดี๋ยวแป๊บนึง อาจะจดไปเลยนะครับจดไปเลยนะ จดเลยนะครับ อืม เน้นที่ตัวไหนใช่ไหม สามห้าหกเจ็ด เน้นที่ห้าหกเจ็ดนะครับถึงไปท้ายเลยนะ ห้าหกเจ็ดนี่นะครับ ขอเน้นที่ทางหนึ่งนี่ก็แล้วกันนะครับ มาเลยครับ นี่นะครับมองเห็นอยู่เนาะจะได้ไม่ต้องขยายนะจะได้ซูมเลยนะครับ ประมาณไม่ต้องซูมนะครับ เด่นอยู่ตรงนี้นะสีเขียวนะครับเด่นนะครับ เน้นที่หนึ่งนะครับหนึ่งรูดวิ่งนะครับตามนี้นะครับครับตรงนี้นะครับ ฟันธงที่หนึ่งนะอ่าหนึ่งจะรูดจะวิ่งระวังเบิ้ลนะครับมันชอบมาเบิ้ลหาอะไรพวกนี้ อ่าไม่รู้มันหมุนยังไงท่าไหนเบิ้ลทุกทีเลย จัดเบิ้ลก็ประหยัดดีนะประหยัดอืม ไม่ต้องหลายตัวมากนะครับประมาณนี้ อืม สมมติว่าอยากจัดเบิ้ลก็มีศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามสามสี่สี่ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดอย่างนี้นะครับจัดเบิ้ลนะมันก็แค่นั้นเองไม่ต้องกลับแล้วก็ไม่กี่ตัวด้วยประหยัดทุนอ่าครับวิธีจัดเบิ้ลนะให้จัดทุกตัวตามนี้นะครับอืมบนล่างนะอ่าครับมันก็ประหยัดไปนะครับมีโอกาส มากกว่าขอให้มาเบิ้ลว่างั้นเถอะพอจัดเบิ้ลแล้วก็ไม่ต้องทำมาหากินอะไรให้นั่งสาธุสาธุอยู่นั่นแหละ <laughs> ขอให้มาเบิ้ลขอให้มาเบิ้ล <laughs> ประมาณนี้นะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้มาเบิ้ลครับให้มาเบิ้ลครับ ขอบพระคุณนะครับ อ่ามีเท่านี้นะโชคดีเฮงๆๆครับสวัสดีครับ